ไปดูการเตรียมความพร้อมก่อนจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ วันนี้อยู่กันที่ Malaysia ค่ะ Malaysia นั้นตั้งเป้าเป็นประเทศแห่งการค้าและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ จึงได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ หลายองค์กรนะคะ รวมทั้งการเป็นสมาชิกอาเซียนด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสสำคัญค่ะ ในการที่จะสร้างโอกาสให้กับประเทศ Malaysia เนื่องจากว่าจะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ติดตามในช่วงของ AEC กับเกษมสันต์กันค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ วันนี้ผมจะพาไป Malaysia ครับ ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าเสรี เกี่ยวกับแนวคิดด้านนี้ของเขา คุณร็อกกี้เล่าให้ฟังครับว่า ที่ผ่านมารัฐบาล Malaysia วางเป้าหมายของประเทศไว้ชัดเจน ว่าจะผลักดันให้ Malaysia เป็นประเทศแห่งการค้าในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ จึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติ องค์กรการค้าโลก รวมทั้งการเป็นสมาชิกอาเซียน Malaysia ยังทำข้อตกลง เอฟ ที เอ กับญี่ปุ่น เกาหลี ชิลี อินเดีย ปากีสถาน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมทั้งทำ เอฟ ที เอ กับกลุ่มประเทศมุสลิม และเข้าเจรจาข้อตกลงการค้าเสรี ว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิก หรือ ที พี พี ที่มีสหรัฐเป็นแกนนำ
If, if you are beginning to talk about T P P A, then of course, uh, nearer home, the ASEAN Economic Community is part and parcel of the agenda. So in that manner, uh, we, we do have a fair amount of public knowledge. But again, just as you mentioned before, getting the stakeholders and everything, this uh, ASEAN Economic Community or whatever F T As, frankly, is for stakeholder, for business people.
คุณร็อกกี้บอกว่านอกจากการเจรจาการค้าแล้ว รัฐบาล Malaysia ยังกำหนดแผนแม่บทในการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศไว้อย่างชัดเจน สาม ระยะ ระยะแรกคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เปลี่ยนอุตสาหกรรมที่ต้องนำเข้าวัตถุดิบให้เป็นอุตสาหกรรมหนัก เช่นรถยนต์ ระยะ สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พัฒนาอุตสาหกรรมไฮเทค คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ และระยะ สาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียกว่าวิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบ ที่จะผลักดันให้ประเทศ Malaysia เป็นประเทศพัฒนาแล้ว และเป็นประเทศอุตสาหกรรม โดยการเปิดเสรี ใช้อุตสาหกรรมบริการเป็นหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ คุณร็อกกี้มองว่า AEC จะสร้างโอกาสให้กับประเทศ Malaysia อย่างมาก เพราะ Malaysia มีประชากร สามสิบ ล้านคน และ AEC มีประชากรรวมกันกว่า หกร้อย ล้านคน รวมกับประเทศเพื่อนบ้าน คือจีนและอินเดียอีก ก็จะเป็นตลาดที่ใหญ่มากและจะยังขยายตัวได้อีก โอกาสใหญ่ของ Malaysia ก็คือพรมแดน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด นอกจากนี้ยังมีแรงงานฝีมือและฐานการผลิตที่อยู่ตามแนวพรมแดนอีกด้วย ในตอนต่อไปผมจะไปคุยกับคุณร็อกกี้ต่อนะครับ ว่าเขามองประเทศไทยอย่างไร และโอกาสของธุรกิจไทยใน Malaysia นั้นมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ
อีตัน Drive to Excellence.